โอเค มาดูคำสั่งต่อไปนะครับ ก็คือคำสั่ง polygon นะครับ ก็เข้าไปที่ polygon นะครับ 5 คีย์ลัดนี่ผมจำไม่ได้เพราะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้ก็มาจิ้มเอานี่แหละ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไปที่ polygon ตัวนี้นะครับ ก็สร้างเหลี่ยมหลายๆเนาะ ก็เหมือนกับวงกลมนะครับ มากำหนด sizing เนาะ ถ้าสมมุติเราจะเอาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สามเหลี่ยมขึ้นนะครับ มาที่คำสั่งนะครับ กำหนดค่า sizing พื้นฐานก็จะสร้างมาที่6เนาะนี่พี่นพเริ่มที่3ก่อน ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ปึ๊บ เริ่มไปที่สมมติ 0.0 นี่ diameter เขาก็ รัศมีครับ20 เซน นี่มานี่ไปที่20 20 20 ก้อนเนาะมาตัวปุ๊บ สร้างเป็น ห้าเหลี่ยมก็ใส่ไป5นะครับไปใช้นะครับใส่ไป5แค่นั้นครับมาอ้างอิงเราจะสร้างตรงไหนอ่ะ ปุ๊บ5 enter ครับ เท่าไหร่รัศมี 0.20 เหมือนกันครับก็จะสร้างมาที่20 เซนนะครับ20นี่มา20นี่มาปุ๊บ20มาปุ๊บ20กดดีนะครับกดดี ถ้าเกิดจะใช้ตลับเมตรวัด ไม่มีอะไรครับ ตัวนะครับ ที่ คอน ครับ polygon นะครับ กำหนดค่าไซส์6 enter หาจุดอ้างอิงที่เราจะสร้าง ก็กำหนดค่ารัศมี 0.20 เราต้องการแค่นี้ polygon ง่ายๆครับ โอเค